So what do you Whoa! Uh, hold on. Ah. I'll answer the phone, number, please. Hello? Is it okay. about menu? Yeah. Just oh. Hello. So what morning. Good So what decap? Good morning. Good แจ็ค <Jack. S 1> ครับผมชื่อแจ็คผมแล้วก็ผมยาวเฟื้ยเสื้อลองแห์ทู่ตอบที่ลูกตอบดีๆอือ um, <c oughs> <c oughs> <c oughs> อีกแล้วฮัลโหล ใช่ค่ะเจอเจอ,อยังโอเคอ๋โอเค,อ,เค,อ,เคอ่าวพี่ขอโทษทีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเหมอสวัสดีเซววดีค่ะสวัสดีค่ะวิเจกิก็เซสวัสดีครับสุด d o e s ส t that m e a y e s <Yes>. s o so why you say hello after you say goodbye? โอ u เจสซี่ยังอ่สวัสดีสไล t s สวัสดีค่ะสวัสดีเจสบอินใช่โผมชื่อผมชื่อผมชื่อแจ็คครับอายุสิบสี่ปีอายุสิบสี่ปีดั๊กทอ l and handsome. <laughs> Not really. <laughs> yes, really.